แย่แล้วครับเพื่อนๆครับก๊อกน้ำเสียครับผมไหลไม่หยุดเลยนี่ ปิดไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่ก๊อกน้ำนี่อยู่มาเป็น10 ปีแล้วเพื่อน เราก็ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันแล้วเราจะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย แย่เลยก่อนอื่นเราต้องไปปิดวาล์วน้ำข้างนอกก่อนนะเนี่ยมันปิดไม่ได้เห็นปะ มันอยู่เป็น10 ปีแล้วเนี่ย ทางนี้ก็เสียเพื่อนไม่รู้จะเปลี่ยนยากเปล่านะเดี๋ยวลองดูเรามาลองเปลี่ยนกันวันนั้นเราเปลี่ยนสายน้ำทิ้งไปเห็นปะสายนั้นอะสายนั้นอะ เดี๋ยวไปปิดวาล์วน้ำข้างนอกก่อน ปิดวาล์วน้ำก่อน โอ้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้หมุนสุดเลยนะแต่ว่ามันก็ยังไหลอยู่นิดนึงเดี๋ยว ให้แฟนไปซื้อมาแล้วนะหัวก๊อกเขาบอกไม่มีรุ่นที่เราใช้เลยอันนี้เป็นรุ่นใหม่170 บาทแล้วนี่ซื้อร้านหน้าปากซอยมาเพื่อน เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกันดูป่ะ ว่าทำไงมีเทปพันเกลียวนะ เราไม่มีอุปกรณ์เลยอุปกรณ์อยู่หลังบ้านว่ะเดี๋ยวลองดูว่าเราจะเปลี่ยนได้ไหมนะ ครั้งแรกเลยนะอยู่มาเป็นหลายสิบปีแล้วก๊อกน้ำนี่โบราณโบราณไหมปิดวาล์วน้ำแล้วมันก็ยังไม่หยุดไหลว่ะออกมา น้ำยังหยดอยู่ เราต้องไขตัวข้างในเห็นไหม น้ำมันยังหยดคือท่ออันนี้ก็เสียไงท่อน้ำทิ้งเรา สภาพ เนี่ยเราต้องไขตัวนี้เห็นไหม เอาออกเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมเห็นไหม เชื่อมตัวบน เนี่ยคือมันเชื่อมตัวนี้เห็นไหม เดี๋ยวดูก่อนนะมันใช้น็อตเบอร์อะไรแป๊บนึง นี่อุปกรณ์ไปเอาหลังบ้านมา จริงๆเขามีอุปกรณ์ไขของมันนะที่เขาบอกนะแต่นี่ไม่ได้ใช้นานแล้วอุปกรณ์เราโอ้โหสนิมแดก ดูไม่ได้ใช้นานอยู่ข้างหลังบ้านฝนตกน้ำอะไรเนี่ย ไม่ได้ใช้นานจริง บอกว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นตัวแบบรุ่นใหม่มันจะใช้มีตัวนี้แถมมาให้เห็นปะมันหมุนออกได้เลยเนี่ยเราหมุนออกได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีอ่ะมันก็จะเป็น น่าจะเป็นเบอร์ 21ใกล้เคียงว่ะเพื่อนไม่ใช่21นะเบอร์22ใช่ปะถ้าเราไม่มีตัวนี้ที่แถมมาจากร้านจะเป็นเบอร์22เราไขออกมาก่อน ตัวในนี่เด็เนี่ยตัวในนี่ อีตัวเนี้ยสำคัญเห็นไหมตัวที่จะเอาก๊อกออกอ่ะเห็นปะ เบอร์อะไรวะไม่มีลูกบล็อกถ้าเรามีลูกบล็อกน่าจะดีจริงๆมันน่าจะมีอุปกรณ์ขายของเขาไง เดี๋ยวลองพยายามดูก่อนนะว่าเบอร์อะไรที่จะออกมาเราก็ไม่เคยเปลี่ยนด้วยครั้งแรกด้วยเนี่ยวางไว้ฉายไว้อย่างตึงมันก็ชัดดีเหมือนกันเนี่ยเหมือนเราอยู่ในถ้ำเลยเพื่อนเหมือนเราอยู่ในถ้ำเลย24ไม่ได้เพื่อนเล็กไปที่เข้าไปดูอ่ะจริงๆมันมีอุปกรณ์ไขไงเราใช้เบอร์24ไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยมันเล็กไปนิดนึง ไม่เป็นเบอร์26อ่ะเดี๋ยวลองใช้คีมล็อกดูไหมเดี๋ยวเราลองเอาคีมล็อกจับปุ๊บแล้วเราหมุนก๊อกข้างบนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะออกเปล่าไหมลองดูไหมเดี๋ยวคีมล็อกจับดู นี่คีมล็อก เดี๋ยวต่อจะลองล็อกดูนะ เนี่ยเราล็อกดูแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนก๊อกตัวนี้จากข้างบนไม่รู้จะออกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ลองมาด้วยกันครั้งแรก เพื่อนๆอย่างกับขุดอุโมงค์เลยว่ะเพื่อนๆ จะบอกว่ามันยกออกมาได้เว้ย มันซีเมนต์มันน่าจะแบบมันเก่ามากแล้วเพื่อนๆนี่เรายกออกมาได้เว้ย นี่งั้นเราเอาออกมาไขข้างนอกเลยกัน สภาพเด็ เป็น10 ปีแล้วจริงๆนะยังดีที่เอาออกมาได้เนี่ยมันไขยากมากเลยอ่ะน่าจะเป็นเบอร์ประมาณเบอร์26เนี่ย มันเวลาเรานอนไขแบบนั้นมันยากจริงๆเขามีอุปกรณ์ขายอยู่นะที่เป็นที่สวมแบบเนี้ยแล้วก็หมุนนะมันมีขายตามร้านท่อร้านอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเรา โอ้ยเหนื่อยว่ะครั้งแรกเดี๋ยวจะเอาครีมล็อกเนาะ เขาไขเขาออกแล้วกันแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึง เรา อุปกรณ์เราก็ไม่ครบอ่ะเราก็ใช้ของตามที่เรามีนะ เดี๋ยวล็อกก่อนขออนุญาตล็อกแป๊บนึง เพื่อนดูบรรยากาศการซ่อมท่อน้ำเราเนี่ยเหมือนอยู่ในถ้ำอะไรจุดเทียนอยู่เลย เหมือนเราขุดสมบัตินะเนี่ยนี่ไม่ได้เปิดแฟลชไงเมื่อกี้ที่สว่างเขาเปิดแฟลชอันนี้ก็คือไฟฉายที่เรา เดี๋ยวลงไปนอนเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห มาเดี๋ยวจัดการทำก่อนให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าเราทำกันแบบนี้ มันน่าภูมิใจตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนสภาพเจ้าของร้านขายก๊อกที่เราไปซื้อมาเขาบอกว่าให้ใช้ผ้าจับแล้วก็หมุนเอาของเก่าออกมาแล้วเอาของใหม่ใส่เข้าไป ดูครีมล็อกขนาดนี้ไม่รู้กี่ไม้กี่มือยังไม่ออกเลย มันนานแล้วด้วยนะมันเป็น10 ปีแล้วอะนะ เออว่ะโซเน็กต้องมาแล้วแป๊บนึง ว่ามีประโยชน์เลยนะพวก น้ำยาฉีดสนิม เพราะมันไม่ได้ใช้นานละ ฉีดกัดสนิมไปก่อนแป๊บนึง ต้องเอาค้อนยางมาค่อยๆเนี่ยออกแล้วเห็นป่ะดู ต้องฉีดเห็นไหม เพราะหมุนแล้วเห็นไหม หมุนแล้วเพื่อน เรียบร้อยออกแล้วนี่ นะสภาพป้าบอกว่าอะไรวะให้เอาผ้ามาหมุนก็ออกแล้วนี่มันเป็น10 ปีแล้วไง นะออกแล้วเพื่อน โอ้ยกว่าจะออก ก็ถ้าระยะเวลามันนานนี่ หมุนปุ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะแล้วก็ไขธรรมดาเลย น่าจะเป็นเบอร์ประมาณเบอร์26นะ แต่ว่าถ้ามันนอนไขแบบนั้นมันก็ออกยากโอ้โหคิดภาพไม่ออกเลยถ้าเรานอนไขเมื่อกี้ถ้ามันเอาออกไม่ได้เป็นไงวะ โอเคครับ ออกก่อน โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแล้ววันนี้ ไม่ได้มีน้ำใช้พอดีเลยนะเพื่อนๆนะ จริงๆมันถอดอันนี้ออกมาแล้วเราน่าจะเปลี่ยนอ่างอันนี้ใหม่ได้เนาะเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยทำใหม่แล้วกันห้องน้ำเราเนี่ย นะเรียบร้อย เรียบร้อย ก๊อกน้ำ10 ปีของเราโอ้โห โอ้โหนี่กูกินอะไรกันไปบ้างเนี่ยโอ้ดูน้ำดิ สภาพเพื่อนๆจะกลายเป็นซอมบี้ไหมเนี่ย ซอมบี้ทำ เรามาเปลี่ยนอันใหม่กันคือค้อนยางนี่มีประโยชน์มากเลยนะนี่ซื้อมาจากร้าน20 บาทนะ มันดีกว่าค้อนนั่นไงเราใช้กระเทาะป๊อกๆได้นะ มีติดไว้ดีครีมล็อกเห็นไหมมันใช้ได้ทุกเบอร์แหละ อ๋ออีอันนี้มันก็คือ ของคู่ของเขามาแน่เลยเพื่อนๆแบบนี้เห็นไหม เราก็ทิ้งได้เลยนะอันนี้เพราะว่าอันใหม่ที่เราซื้อมา จากหน้าปากซอยอ่ะเพื่อน เขามีแบบนี้มาให้เลยเห็นปะไม่ต้องใช้ครีมเห็นไหมใช้มือหมุนได้แบบนี้เห็นไหม นะหมุนออกได้นะเนี่ย นะหมุนได้เลย อันนี้หมุนได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่เลยนะเดี๋ยวเราต่อเปลี่ยนก่อนแป๊บนึง ถ่ายไม่ถนัดเนาะ ถ่ายไปทำไปคนเดียวอ่ะถ่ายทำคนเดียวอ่ะเพื่อนเดี๋ยวก็เราใส่กลับเข้าไปไป จะเปลี่ยนเดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้ก่อนต้องบอกว่าอันนี้เบามากเลยนะอันใหม่อ่ะแบบ เบาอ่ะเบาอันใหม่เบามากฟังสินะอันนี้คงจะแบบโหใช้มาเป็น10 ปีคู่กับห้องนี้มานาน ฟังเสียงดิ อันนี้นะ อันนี้แบบวางแบบเบาบาง โอ้นี่ทนอันนี้หนักจริงหนักตึกเลยหนักกว่านี้ประมาณ หนักกว่าประมาณ3 เท่าได้อ่ะเดี๋ยวต่อเปลี่ยนก่อนก็ เขาจะมียางรองมาเนาะอย่างนี้เนาะ ก็ใส่ลงไปปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวก็เอาตูดอันนั้น ปิด อีกด้านหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแป๊บนึงนะ เราถือโอกาสทำความสะอาดอ่างไปเลยนี่เขาจะมีลูกยางไว้2 อันเนาะเราลองด้านนี้อันหนึ่งด้านนู้นอันหนึ่งแล้วก็หมุนเลยนะเดี๋ยวเราจับหมุนให้แน่นเลยนะเพื่อน นี่ก็ได้ประมาณนี้เพื่อนๆใช้ผ้าจับตัวนี้ไว้ไหมตัวมันหมุนตัวนี้ใช้ผ้าจับให้แน่นแล้วกันอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาลงไปใส่อันนี้กันแล้วเราต่อสายกันเห็นไหมสายน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราเอาลงไปก่อนมันจะใส่ ปึ๊บอย่างนี้ไงโอเคเดี๋ยวขออนุญาตยกขึ้นไปเก็บที่เดิมก่อน ลำบากแท้ ไงใส่แล้ว มันดูแบบเหมือนห้องน้ำในฝันแล้วนะ <laughs> ต้องบอกว่าเปลี่ยนครั้งแรกนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปมุดท่อเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวต้องมุดแล้วก็เอาสายนี้เข้าไปใส่ตรงหัวก๊อกที่เราซื้อมาใหม่เห็นปะเนี่ยไอ้รุ่นใหม่ตอนนั้นต่อเพิ่งจะเปลี่ยนเองไง ไม่งั้นก็ต้องใช้คีมหมุนนะแต่นี้เราใส่เข้าไปอย่างนี้ตรงนี้ปุ๊บเราก็หมุนได้ปุ๊บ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 อย่างนี้แหละเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะ นี่เอาไปใส่ตรงนู้นนะเนี่ยเห็นยัง ใส่ไว้ที่เดิมก่อน วางไว้ใส่ไว้ที่เดิมก่อน แกเข้าถ้ำมันก่อนเพื่อน ใส่ก่อนนะ โอ้โหน้ำไหลติ๊งติ๊ง <laughs> ช่างต่อช่างท่อ <laughs> จะสำเร็จแล้วครับเพื่อนๆครั้งแรกของเรา <laughs> ไม่ลองไม่รู้ครับผม ไม่ต้องไปจ้างช่างที่ไหนทำหรอกทำเองเนี่ย นะน้ำแตกโอ้โหกระจายเลยวันนี้ท่อน้ำมันทะลึ่งนะ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ใส่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะตรงท่อน้ำทิ้งเราเสียเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่นะ วันนี้เราเอาแค่ก๊อกน้ำก่อนทำครั้งแรก มาดูกันน้ำจะไหลไหมเพื่อนๆ ไปให้แฟนเปิดวาล์วแล้ว เจ็ดมาว่ะ เสียงมันหล่นเพราะว่ามันไม่มีท่อน้ำทิ้งมันก็ไหลลงมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยมาเปลี่ยนท่อน้ำทิ้งกันเนาะ เหมือนเวลาเราล้าง <laughs> เราก็ล้างขาด้วยอย่างเงี้ยเหมือนแหย่ขาเข้าไปแบบนี้ <laughs> เฮ้ยปิดดิ ไม่เร็วสำหรับครั้งแรก อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนมีน้ำเนื้อหยดตรงสายท่อน้ำไหมไม่มีเนาะ มันใส่ง่ายนะ ไอ้แบบเนี้ยแต่ว่าข้อเสียคือรู้ป่ะมันไม่แน่นเหมือนไอ้ทองเหลืองเหมือนตอนแรกที่เรามานั้นน่ะเนี่ยมันยังสามารถหมุนได้เห็นไหมมันหมุนตามได้คือมันเป็นพลาสติกอะเพื่อนๆมันอัดได้ไม่แน่นขนาดนั้นแต่ว่าเวลาเราเปิดมันก็จะไม่หมุนตามหรอกเห็นไหม ปกติเราใช้ก็จะมาเนี้ย นะ มันก็ปิดง่ายนะ ไม่มันก็ไม่มียี่ห้อนะพูดถึงนะของอันเนี้ยไม่รู้ของอะไร แต่ว่าของเก่านี่แบบ ตึงจริงอ่ะเนี่ย มันใหญ่กว่าเยอะเลยนะของเก่าเขาอะ ประมาณนี้เพื่อนๆถือว่าเรามีน้ำใช้ละ เมื่อกี้นี่น้ำไหลตลอดเลยไม่ไหวเลย เป็นระบบใหม่แบบเปิดปิดแบบนี้แฟนก็ได้ใช้ได้ด้วย เพราะปกติอันเก่ามันต้องใช้แรงเยอะมากวันนี้ต่อเขาหมุนแรงมากจนมันแบบ มันแตกอะมันแตกเลยอะ มันคือแบบเกลียวมันหวานอะมันอยู่มาเป็นหลายๆสิบปีแล้วนะที่เนี่ย ต่อก็อยู่ที่นี่มาเป็น10 ปีแล้วไง แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ห้องแม่ไม่รู้แม่เขาทำไปนานแค่ไหนแล้ว ก็ประมาณนี้นะฮะ สบายสบายสไตล์เรา DLRK แฮ่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ DLRY แฮ่ DAY ต้องให้เมียช่วย DAY เหรอ DIY แปลว่าอะไร ซ่อมแซม โอ้โหดูอุปกรณ์ นี่ไม่ได้ใช้นานสนิมแดกเดี๋ยวต้องเอาไปทำความสะอาดแล้วก็เก็บนะเพื่อนนะ ถ้าสรุปว่าไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะ มันไม่หวานไม่อะไรเงี้ยเราไม่ได้ซ่อมเราเปลี่ยนใหม่เนาะโอเคน้ำไม่หยดนะ เรียบร้อยอ่ะใช้ดีใช้ดี <laughs> ล้างมือหน่อยโอ้โห ยอดว่ะ น้ำมันไม่แรงเหมือนตอนนั้นด้วยอันนี้มันแบบมันสามารถ control ได้เห็นไหมจะเอาหนักเบาอ่ะเปิดแบบเบาๆเอาละคราวนี้แฟนเราจะได้ใช้แล้วโอเคครับประมาณนี้ไปแล้ว ถ้าป้าบอกว่าให้เอาผ้าค่อยๆหมุนหรือว่าป้าเขาจะหมายถึงว่าให้เอาผ้าจับไอ้ตัวอันใหม่ก็ไม่รู้เนาะแต่อันเก่านี่โหสนิมแดกแบบ สุดแรงอ่ะอันนี้เกือบพังบอกเลย ไปเก็บอุปกรณ์ กลับบ้านกันครับผมอ้าวเราไม่ใช่ช่างเราอยู่ที่ลืมไปว่าเราเป็นเจ้าของบ้าน <laughs> หรือว่าเป็นช่างเอง ช่างท่อในตำนานครับผมไปละ ไปไหลไปแล้วมึงอ่ะ เมียและลูกยังรอเรากลับบ้านอยู่ <laughs> นี่คือบรรยากาศจริงนะต่อชอบจุดเทียนแบบนี้ไง เนี่ยอย่างนี้เลย สลัวสลัวก็มีหลายคลิปนะที่ต่อลงไปแบบที่จุดเทียนชอบเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาสมุดพระอะไรมาอ่านของต่อชิวๆเนาะ เมื่อกี้เราก็สงสัยว่าทำไมก๊อกน้ำรุ่นใหม่มันเบากว่าเดิมว่าอะไรเงี้ยสรุปเมื่อกี้พอให้แฟนไปเปิดวาล์วน้ำเขาเปิดนิดเดียว แบบนะเนี่ยมันต้องแรงๆอย่างนี้ดิเนี่ยเมื่อกี้แบบโอ้โหไหลเป็นฉี่เลยเพื่อนๆ สายน้ำตรงแรง วัวพัง <laughs> ไปแล้ว ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรกเสมอครับผม